สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับ คุณนิกนะครับได้เอา Benz-E200 นะครับเข้ามา เปลี่ยน ที่เลื่อนแก้วนะครับนี่นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจะชอบเสียนะครับตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวใหม่นะครับใส่เข้าไปตรงนี้นะครับนี่คือตัวใหม่นะครับ นะฮะ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีรถเบนซ์แล้วก็ เสียนะครับนี่นะครับดูนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับเข้ามาทำได้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องเข้าศูนย์ให้เสียเงินหลายตังค์นะครับ ลงโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับมีคนจุนวัฒน์นะครับ คอยให้คำปรึกษานะครับนะเห็นไหมครับ แค่นี้ก็ได้ ของใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องจอดรถทิ้งไว้นานนะครับนะเข้ามา พูดคุยทักกันได้นะครับดูนะครับใส่นะครับ ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ นะตัวนี้คือตัวเก่าที่ นะเสียนะครับแตกนะครับแล้วก็มาใส่ตัวใหม่เข้าไปนะฮะอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามใน ยูทูบ นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับเราจะทำคลิปดีๆนะครับออกมาสร้างสรรค์ผลงานไว้ให้กับท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับนะเมื่อประกอบเสร็จแล้วก็เปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับดูนะครับ นี่นะครับ นะฮะ ครับผม นะครับ เรียบร้อยนะครับนะฮะ นี่นะฮะ สดสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราลงครีมฟื้นฟูก็จะกลับมาดูสวยงามและดำนะครับอย่าลืมนะครับ เลยฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับวันนี้นะครับกับ รถ เต็มร้านเลยนะครับขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะฮะ เข้ามา ทำ รถนะครับคันนี้ทำเครื่องเสียงนะครับคันนี้ทำระบบไฟถอดแก๊สนะครับนะฮะ นี่นะครับ นี้ติดเครื่องเสียงนะครับนะฮะ